เด็ดอีกรอบหนึ่งเลยจ้า กับเจนเทน Channel นะคะ
รอบนี้เมนูแกงหน่อไม้นะคิะ
โอ้แม่ครัวคนเด ม คนเก่าคนเดิมนะคะ
แกงหน่อไม้ค่ะเต็มสู
แกงหน่อไม้ว่าสันเบิ่งเด้แกงหน่อไม้
ตร มีเห็ด
สูตรผู้ไทยบ่
ใส่เห็ดหูหนูค่ะ แกงหน่อไม้ผู้ไทยค่ะ เห็ดหูหนูมะอื้อ ตามด้วยบวบผักสะแงะค่ะ
มีภาษาไทยบ่ผักสังเงี้ยอ้ามีปลาหมึกพร้อมหวะ
แต่ค่ะ ค่ะ ครบสูตรปลาหมึกด้วย
เสปลาอีฮือด้วยนะ
ค่ะปลาอีฮือ
ไหนดูที่ตักขึ้นมาดูที่ปลาอีฮือ
ไหนไหนตอนปลาอีฮือนี่ค่ะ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 
นี
ปลาหมึก่ค่ะ
ปลาหมึกปลาหมึก
มันละแซ่บละเบ้อสูตรผู้ไทย ใส่ข้าวเบอร์
หม้อใหญ่เข้าเบอร์ใส่ระบบนี่
ข้าวเบอร์ใส่ละค่ะแต่กระบอกใส่หลายได้มันละเหนียวเกินไป
เห็ด
ค่ะ หลายอย่างถ้าเหนียวเกินไปแล้วมันละมีแซ่บ
ผักใส่แง่เป็นอันจังจังใดคะ
ผักสะแงะค่ะ
มีภาษาไทยไหมผักใส่แง่
บ่รู้ค่ะภาษาไทย เขาไม่เคยรู้จักหรอก นี่แหละค่ะผักสะแงะผู้ไทยค่ะ
อืม
หอมรสชาติดีมาก
ฮะ ผักหอมแย้
หอมแย้ใช่ไหมอ๋อ
เอ้ามันมีพันธุ์ด้วยเหรอ
มีค่ะ
เออมีพันธุ์มาขาย อ่า
ผักสะแงะผู้ไทยเฮาผักสะแงะ
หอมแย้บุยสุดยอดยังใส่บ่ทันได้ค่ะรอให้เดือดก่อนนะคะรอให้ผักสุกก่อนเนาะ รอให้ไอ้ บวบแล้วก็ฟักทองบักอึนี่ใส่ลงไปอีกแล้วค่ะ
ค่ะนี่ แจ้งเอานะคะ พูดเอา
สุดยอด
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าลูโดดเด้อ
ใส่ลูกโดด
นี่นี่ลูโดดค่ะ
ผู้ใดบ่เผ็ดแม่นบ่
ค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าลูโดดค่ะนี่
ลูกโดด
ลูโดด กัดตึบ
อืม กัด <laughs> กัดตึบ เนี่ยนะคะทีม สุดยอดนะคะ สุดยอดของอาหาร
ข้าวละแม่พ่อเท่าละ เมนูอาหารงานบุญอุโหไต
โหจะเปิดแล้วคะ
อันนี้หมอยังนี่
หม้อต้มกระต้มค่ะ
อันนี้ ข้าวต้มพัดค่ะ
โอ้โหข้าวต้มผัดมัดตอก
กระต้มผัดค่ะสวยจังเลย
ค่ะ
เสร็จแล้ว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 น่ากินน่ากิน
น่ากินไหม
สุดยอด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 หอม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 เอาไปชิมได้หรือยังนี่ชิมแล้วบ่
ยังไม่สุกเลย
ยังบ่สุกปานใดเนาะโอเค
ชิมมันดูค่ะมันจะบ่แม่นมันจะสุก
ยังไม่สุกยังไม่สุก
เพราะว่าหม้อนี้ลงก่อน
เอาหมอนี่ไปยังจะที่หมอนี่
ไม่ไม่ไม่ตัวนี้ค้างก่อนจนอายจังได้เอาตัวนี้มาใส่
มาให้สุกแต่ไม่ให้สุก
เออ
โอเค
โอเค
สามัคสมานสามัคคีเด้อค่ะคุณนะตรงนี้
ค่ะ
แม่บ้าน บ้านหนองพอก
บ้านแม่บ้านบ้านหนองพอกใหญ่ค่ะ
ใหญ่
ปลาให้ซ้อม
อันนี้ให้เผลอนี่
น้ำข้าวปุ้นค่ะ
น้ำข้าวปุ้น
น้ำนมจีน เขากำลังปั้นอยู่เด้อ โอ้ไม่ใช่
อุ้ยคนละลุ้นนะแม่พี่แม่ หม้อสามมันนี่มั้ง
จ้าแม่นค่ะ
รอรอเดือดรอเดือดรอเดือด
รอเดือดปิดฝาก่อนถ้างั้นไม่เดือด
ปิดฝารอเดือดโอเคพอดีเลยจ้า อันนี้
แคบหมูทอดหมู
แคบหมูเหรอ
แคบหมู อร่อยขนาดเลย
แคบหมูจ้ะ คุณผู้เฮ็ด อ้าว
เอาไปใส่โยน
ปากคือ Daeng แถวผู้
โยนอันใด
กินหนัก อมเสน่ห์
คนทาลิปสติกพิเศษ นะคะ กำลังทำแคบหมู ซีมาก่อนพี่น้อง ฟังเสียงเขาเลยพี่น้องค่ะกรอบกรอบมากเลย อือ อือหือ อือ
กินน้ำบ่ได้เลยเผ็ดไป
สุดยอดเลย
เอามาแม่ จ่ามันเลยเผ็ด จ่า
หม้อ
ไม้กล้าย่าง
ทอดแคบหมู เฮ็ดจังไดคะมันคือกรอบ
ทอดให้มันกรอบ
กรอบบ่ไหมมีไหม
ทอดไปโดนๆมันก็กรอบเอง
อืมทอดดนๆมันก็กรอบเองเพิ่นว่า บ่มีสูตร
มันไม่สูตร
สูตรคือทอดให้กรอบ สูตรมันนะ
ทอดให้กรอบ ขึ้นอยู่น้ำไฟก็คนให้มันดุ
อ๋อคนบ่อยๆอ๋อนั่นคือ
อย่าเฮ็ดไฟแห้งไฟแห้งมันเสมอ
คนบ่อยๆ คนดูๆคอยก็คนตลอดได้ละคอยนะคะคนอยู่ตลอดเวลาได้ละคอยนั่นนะ
ไปรู้ใส่กับคนคือเก่าอ่ะ
ไปอยู่ใส่คนอยู่ คันลนบ่อยๆแต่ก็ไฟกับบ่แห้งไปได้เพราะไฟปานกลางเนาะแม่นปะ
จ้าจ้าไฟปานกลางค่ะถ้าไฟแรงมันจะไหม้ก่อนค่ะมันจะไม่กรอบ
ไฟปานกลาง สุดยอดนะคะ
จ้า อันนี้ผู้โยให้นั่น
สุดยอดสุดยอดของแคบหมูนี่คืออีกอีก
มาโม่บุตรนะเพิ่นเพิ่นเอาให้ก่อน
อีกเมนูหนึ่งนะคะ
ย่าเมื่อย่านลืมเอาเมื่อเด้อแล้ววะ
เมนูเด็ดอีกนะคะ สำหรับแม่บ้านฝั่งนี้นะคะเก่งมาก ครั้งก่อนนะเพื่อนก็เฮ็ดอันอันนั้นเฮ็ดเอีย
ขอบคุณค่ะ
หมูกรอบก็สุดยอดหมูกรอบอันนี้ยังไม่เจอแคบหมูอีกนะคะ มีอีกเมนูหนึ่งเฮ็ดหยังคะนี่
ตู้ตู้ตู้
ตำซั่ว ตำซั่ว
ตำซั่วธรรมดา
อันนี้สีเขียวบ่แม่นี่เออ
มาซิมเอาเด้อผู้เจ้าของเพิ่นสิกินนะเด้อ
นะซิม
อันตำให้ซื่อๆเด้ เพิ่นมักรสใดมาซิมเอา จางบ่
จาง
เพราะว่าเขาใส่น้ำปลาแดกมันมันเข้มข้นนะนะก็เราจะมาให้ไปใส่น้ำ
จ้ะ โอเคอู้สุดยอดเลยบัน นี่นะคะ เมนูหนึ่งเมนูเด็ด
ตำซั่วบ้านเราอันนี้
ตำซั่วบ้าน
ตำซั่วเฉยๆ
ตำซั่วก็คือเอาข้าวปุ้น
ตำปุ้นกับมะละกอ
ใส่ตำบักหุ่งซื่อๆ เนี่ยนะตำบักหุ่งแบบนี้แต่ว่าหันข้าวล้นบัก ข้าวปุ้นลงไปก็เอิ้นว่าตำซั่ว แต่ถ้าตำมั่วจะอีกอันนึงนะใส่เยอะแยะ
ตำมั่ว ตำมั่วจะมีหอยมีผัก ผักดอง ผักดองผักสด
เมนูเด็ด เมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะคะคุณนะ
สั่งมาจากนอกเลยเหรอ
สุดยอดเลยจ้ะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
แซ่บแป๊ะตาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแล้วสำหรับผู้มัก
อืมสุดยอด
ของแม่หมอนะ
สุดยอด
ของแม่หมออันนี้นะมาเจ๊กนะของแม่หมอเจ๊ก
ตำมั่วนะจ้าอีกเมนูหนึ่งนะคะที่เมนูเด็ดจ้า ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ขอบคุณค่ะ